หิมะตกจ้าทุกคน วันนี้ตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ กำลังเลย แต่งตัวไม่ถูกเลยทุกคน เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยฝนตกใช่ไหม ฝนตก แต่อากาศบวกนะทุกคนก็คือบวกหนึ่ง เอ่อ หนึ่งสององศา ไม่ลบวันเนี้ย อ่ะ เก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หิมะจะตกวันนี้ อืม อันเก่ายังไม่ละลายเลย อันใหม่มาอีกแล้วจ้ะ <laughs> แต่งตัวไม่ถูกตามที่บอก ไม่รู้จะใส่อะไร <laughs> เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ไม่หนาว อย่างนี้หิมะตก <laughs> อ้ายนะสัว เฉอะแฉะมากทุกคนวันนี้ทั้งฝนตกทั้งหิมะ ถนนเป็นน้ำแข็ง เดินค่อยๆเดินเลย <laughs> กลัวจะลื่น ก็จะเละๆอย่างนี้หน่อย <laughs> ฝนมันตกอะทุกคน ร่มก็เอามานะ บอกว่าจะดูพยากรณ์อากาศเมื่อเช้าบอกว่า เอิ่ม หิมะจะตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ะ ไหนฮะหิมะ ตกมาอยู่จากเมื่อเช้านิดนึง แต่ว่า มันหยุดไปแล้วอะ <laughs> ตอนนี้ฝนมันตกแทนนะ เนี่ยพอฝนตกมาก็ไม่สวยละทุกคน มันก็จะเป็นฝุ่น เวลารถขับมันก็จะเละตุ้มเป๊ะอย่างนี้ มันก็จะไม่สวยแล้วจ้ะ อ่า อากาศเปลี่ยนแปลงเยอะทุกคนปีนี้ สวีเดนในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่แบบหนาวมากอ่ะ เออ ต้องบอกว่าในรอบ ยี่สิบห้า ปีนะ <laughs> ปกติก็ไม่หนาวขนาดนี้จ้ะ เดินต้องระวัง เป็นแบบน้ำแข็งอะ ลื่น
ทุกคน สามโมงครึ่ง หิวข้าวทุกคน
นี่ถ้าแม่ เออถ้าแม่กลับช้านี่ เอ่อ ทำไงอะ
ฮะ
ถ้าแม่กลับบ้านช้านี่ทำไงอะ
ผมทำเองได้จริงๆยะ
ทำเองได้จริงๆ
ตอนนี้หิวข้าวแล้วทุกคน
หิวข้าว
ครับ
ได้อะไรกินละวันเนี้ย
สปาเกตตีซีฟู้ดทุกคน
จะทำสปาเกต
ฟรุตตีดิมาเรทุกคน
เหรอ
ครับดูง่วง
ตื่นเช้า
ครับ
นอนดึกตื่นเช้า
บอยนอนดึก
อืมเถียงอีก ยังไงมีอะไรเอามาบอกทุกคนสิ
ครับครับทุกคนมีอะไรบ้างทุกคนมีซีฟู้ดมี ปลาหมึก กุ้งหอยเชลล์แล้วก็หอย
หอยแมลงภู่
หอยแมลงภู่ แล้วก็มีเส้นสปาเกตตี้ทุกคน มีซอส อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศกับบาซิลิกาทุกคนมีเกลือพริกไทยดำ ผงออริกาโน มะเขือเทศหัวหอมแดง
หัวหอมใหญ่จริงๆใช้หัวหอมใหญ่ทุกคนคือนี้เนาะ
อ๋อ
มันไม่พอไงทุกคน
ผักชีฝรั่ง แล้วก็กระเทียม
แค่นี้จริง
ครับ
อืมนั่นแหละทุกคนมีน้ำมันสำหรับผัดด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปทำสปาเกตตี้ซีฟู้ดกันจ้าทุกคน
ใส่น้ำมันลงไปทุกคนจะผัดซีฟู้ด
ซีฟู้ดก่อนจ้ะ
ครับ กระทะร้อนแล้ว ใส่ลงไป เอ๊ะที่มองเอ๊ะเอ๊ะ แบบนี้ทุกคนก็ตอนนี้จะใส่เกลือกับพริกไทยดำ
กุ้งวิ่งหนี
ฮ้อน
ผัดแค่พอประมาณจ้าทุกคน
ครับ
พักไว้ก่อน
Step number สองใส่น้ำมัน
Step number สอง
แล้วก็ จีเอ่อมะเขือเทศ มันเรียกแบบนี้หน่อยไหม
จี
จีมะเขือเทศ
เสร็จแล้วจ้าพักไว้ก่อน
Step number สามทุกคนใส่น้ำมัน ก็จะผัดหัวหอมใหญ่ ผัดไทยหอม ทางนี้ทุกคน ต้มเส้นสปาเกตตี ใส่กระเทียมลงไป ผัดไทยหอม
ได้แล้วก็ ใส่ซอสลงไปจ้า ใส่น้ำนิด นึง
Jag ska.
คนได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราใส่ซอสมะเขือเทศเอ้ย ketchup นิดนึงเนาะทุกคน ใส่ ketchup นิดนึง ตัดเปรี้ยว ได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราใส่ซีฟู้ดที่เราผัดไว้ลงไปจ้า
ครับ
ให้ร้อนนิดนึงทุกคนรอแป๊บนึงจ้า มานี้แล้วก็เดี๋ยวเราใส่เกลือนิดนึงเพิ่มจ้ะ อันนี้แล้วกันเนาะ ออริกาโน่จ้า ใส่ลงไป ก็พริกไทยดำจ้ะ เดี๋ยวเล็กชิมให้แม่ก่อน เดี๋ยวเอาช้อนมาชิมว่าเราขาดอะไร นี่ทุกคนมะเขือเทศที่เราผัดไว้ใส่ลงไปจ้า ฮะเออ ใส่เส้นลงไปจ้าสปาเกตตี้ซีฟู้ด เป็นสไตล์นี้นะทุกคนเอาเส้นไปคลุกเลยเนาะ ประมาณนี้
ทุกคน
อ่ามาทางนี้ครับ เล็กเอา ใส่ผักชีฝรั่งลงไปให้มีสีสันนิดหนึ่งจ้าทุกคน นี่ ถามว่าเยอะไหมตอบ
เยอะครับ ถามว่าอิ่มไหม อิ่มครับ
ตอบ <laughs> จ้าสเปกเกตตี้เอ้ยสเปีย <laughs> สเปีย เสร็จแล้วจ้าทุกคนสปาเกตตี้ซีฟู้ดของเราหน้าตาเป็นไงมั่งน่ากินไหม
น่ากิน
เออจัดจานจ้า อันนี้เดี๋ยวจัดใส่ สามจานก่อนนะทุกคนเพราะว่าอีพ่อมาช้าก็กินทีหลังจ้ะ
ครับ
อืม พ่อมาช้ากินทีหลัง
อือฮึ ไปหิวข้าวทุกคน
เขาทำงานไม่เป็นเวลาจ้ะ
ครับ
คน ที่ได้จาน จานเอ จานแรกอะ่ะมันไม่ค่อยได้ซอส เนาะ
อืม
เพราะว่า
ไม่พูดความจริง
อันนี้กุ้งนะ ซอสมันจะอยู่จาน มีกุ้ง มีปลาหมึก มีหอยเชลล์ ปลาหมึกได้คนละหนึ่งชิ้นก็โอเคนะ นะครับ
อือฮึ
แต่หอย
นี่
หอยกับกุ้งได้อยู่
อย่างนี้
อเล็กเดี๋ยวให้เติม เดี๋ยวจัดประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวกิน มันจะเยอะไปอะครับลูก
เยี่ยม
ปลาหมึก
ปลาหมึก
กุ้ง
กุ้ง
หอยเชลล์
หอยเชลล์แล้วก็หอยเชลล์
กุ้งไปไหนอีก กุ้งมันมีหลายตัวอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว หา
นี่มามาให้นี่ครับ
ก็
หอยเชลล์อย่างนี้ขอบคุณครับแม่ไอ้บอกหนึ่งครับขอบคุณครับ
ซอสมันต้องเอาได้ซอสด้วย เอ๊ะปลาหมึกได้อยู่อ่ะ ไป
Det är inte Det är inte finnar. Det kallas stress.
สิบห้าก็ได้บางทีอะ ขอจานนี้แม่นะ เพราะแม่แม่เอามะเขือเทศ
อืมครับ
มีใครกินอะมะเขือเทศอะ
ไม่มีใครกิน
ขอมะเขือเทศ ไข่แมงภู่
มะเขือเทศ <laughs> เอาไม่ไม่ได้ปลาหมึก
ปลาหมึก ไปไหนหมดปลาหมึก ปลาหมึกมันมีไม่กี่ชิ้นนะ ของพ่อได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่เป็นไรของพ่ออะ กุ้ง กุ้งไม่ได้กี่ตัว หอยเชลล์
อืม
อันนี้เยอะอยู่ อ่ะ ใครจะเอาเดี๋ยวแม่แบ่งให้
ครับ
จ้าทุกคนเสร็จเรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวยกเสิร์ฟเลยนี่ส่วนอันนี้เป็นของอีพ่อจ้ะมาเธอหลังเน้นๆเลยจ้ะของอีพ่อจ้ะทุกคนไปกินข้าวแลงกันอายกครับยกยกอย่าตีกันลูก
Men jag ville ta din.
ฮะ
Och så han tar din.
ไม่เป็นไรใครจะยกมาให้แม่ก็
Nej, det var jag som skulle göra det.
เถียงกันว่าเพิ่นสิอยากสิยกให้แม่บ่เป็นหยังดอกลูกไผยกก็ได้ละนะครับกินกินลูก
Va?
กินเลย
Vad tar vi först bro?
Vad tror du?
Nej men, bara spaghetti eller typ allt? Alltså jag menar, vill du ha det?
อันไหนก็เหมือนกันครับกินไป
Ja, nej, nej, Sean.
Oh my god.
Okej bros, vi kör det här.
Sjöng
Vi kör det här. Mm. Det var gott, mamma.
อร่อยฮะ
Ja.
อืม
Varför glömmer jag alltid att göra vitlöksbröd?
Du glemte ikke.
Vitlöksbröd är liksom det bästa som finns.
วันนี้ปลาหมึกไม่ดีดปากเล็กนะทุกคน เพราะว่าแม่เอาหนังออกแล้ว
Mm.
Ska jag äta enปลาหมึก
Då tar jag en. Tar vi
สรุปพ่อไม่ได้ปลาหมึก
ชิมเลย
<laughs> ตักยังไงก่อนแม่ค้าแม่ค้าตักยังไงพ่อไม่ได้ปลาหมึกปลาหมึกมันมีอยู่สี่หรือห้าชิ้นนี่แหละแม่ไม่ได้เอาหมดห่อไง
อืม
น้องได้สาม
<laughs> คือหมานแถแมท
Vadå?
Du.
หนึ่งหนึ่งสองสามหัน
Tre.
Hvor mange du vil ha?
Fem.
ไหนอย่าไปดิแกฮอ
Nej men hvor, hvor mange du lager?
Fem. Fem.
อย่าไปดิแก
Fem. För du har en, jag har en, han har tre. Och det är slut. Bror.
ไม่ไม่ไม่เอาครับ
Jag vill inte ha.
เอาขอบคุณนิหลี
ขอบคุณครับ
ไม่แม่พูดถึงว่าพ่อไม่ได้ไม่ใช่แม่ไม่ได้พ่อไม่ได้เอามาให้แม่เฉยเลยอืมอร่อย
Mm.
อร่อยเนาะ
Ja.
อืม
Mm.
วันนี้ตอนตอนเช้าทุกคน มีวิชาแล้วก็วิชานั้นพูดเรื่องตังค์แล้วก็แบบนี้ทุกคน
เรื่องเงินเหรอ
เรื่องเงิน ทุกทุกคนอาจจะเอ่ออิน
นักเรียนทุกคน
นักเรียนทุกคนบน
ว่า
ตัวรถเมล์มันขึ้น
ตั๋วรถเมล์มันขึ้นใช่ มันมีผลกับเด็กนักเรียน ไม่ใช่แค่เด็กนักเรียนครับ เด็กนักเรียนยังว่าได้ได้ครึ่งราคาของผู้ใหญ่
อือฮึ
คิดถึงแม่คิดถึง <laughs> ผู้ใหญ่ที่เราเสียภาษีสิมันขึ้นดูสิ
อือฮึ
ตั๋วรถไฟตั๋วรถเมล์ขึ้นหมดเลย อันนี้แม่จ่ายให้เออแม่จ่ายอเล็กเจ็ดร้อยยี่เออเจ็ดร้อยยี่สิบนั่นเล็กเนาะ แล้วทีนี้เดี๋ยวแมทธิววันไหนอาทิตย์หน้าไป
เอ่อวันพุธ
วันพุธทุกวันพุธเหรอลูก
ทุกวันพุธครับ
ทุกวันพุธจะต้องไปเข้าเอ่อฟิตเนสในกลุ่มทีมฟุตบอล
อืม
ต้องต้องนั่งรถเมล์กันไป แม่ต้องเสียค่ารถเมล์อีกให้แมทธิว
หนึ่งอาทิตย์ต่อแม่ต้องจ่ายห้าสิบสี่โครน
บัว
ห้าสิบสี่คนหนึ่งอาทิตย์เพราะว่าไปกลับเนาะ
เออ Är det Jag fattade inte.
En dag i uken.
ทุก ทุกวันพุธ
Men jag hörde inte. Jag hörde tokman.
Ljugit.
Vänta. En gång i uken.
Mm?
ต่อสิ
ต่ออะไร
Vidare.
อืม
นัก
ครับทุกคนบน
อ่ะ บ่นเรื่องค่ารถเมล์มันขึ้น
อือฮึ
มีคนนั่งรถไฟไหม
อืมสองคน
สองคนมันขึ้นไหมมันขึ้น
Jag tror det.
อืม
Gick det bra?
ก็คุณครูถาม ถ้าviเปลี่ยนหนูมา sånn hvor penger går sånn i samme lomma. Hva dere vil endre på?
อืม
En person bare, jeg bryr meg ikke om hva som sånn forskjellig. Jeg bryr meg ikke om hvem som sånn hvem det skader. Bare buss går ned prisen. Forstår du?
อืมเด็กนักเรียนคนหนึ่งเขาบอกว่าก็แค่ค่ารถเมล์ถูกลง
Mhm.
อืมแล้วมันขึ้นมันไม่ขึ้นสิบโครนน่ะจากหกร้อยสี่สิบมันขึ้นเจ็ดร้อยยี่สิบอ่ะอะไรแม่แม่จ่ายจากสี่หกร้อยยี่สิบเป็นหกร้อยสี่สิบจากหกร้อยสี่สิบกระโดดมาปีสองพันยี่สิบสี่เจ็ดร้อยยี่สิบตั๋วนักศึกษา
Mhm. Ja.
Crazy.
Det er helt sykt nå.
คือผู้ใหญ่อะ อย่างเราอย่างเขา ผู้ใหญ่ บางคนเขาไม่ขับรถไปเพราะมันมีที่จอดที่จอดรถก็ต้องจ่ายจ่ายค่าที่จอดใช่ไหมส่วนมากเขาใช้รถเมล์กันใช่ไหม คือแม่ต้องจ่ายให้ตัวเองแล้วต้องจ่ายให้ลูกด้วยแล้วทีนี้ราคามันขึ้นทั้งสองอะทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็นักศึกษา
อืม
คิดดูต่อเดือนเรา เราพยุงกันแค่ไหนอะ เพราะว่าบางเด็กบางคนน่ะทุกคนเขาใช้เงิน ที่ได้ที่ รัฐบาลให้ทุกเดือนเขาใช้ในการ ในการกินอ่ะพันกว่าพันกว่าโครนอ่ะพันสองร้อยห้าสิบอ่ะ
อืม
เด็กบางคนน่ะ เขาซื้อตั๋วรถเมล์ด้วยแล้วเขาก็ เอ่อ ซื้ออะไรกินที่โรงเรียนด้วย บางบางคนเขาไม่ได้เก็บ เหมือนที่แม่เก็บ แมทธิวเก็บอเล็กเก็บในในธนาคารตัวเองอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ เด็กบางคนเขาต้องใช้จ่ายเองไง อย่างเงี้ย
อืม
มันก็หมดตั้งแต่เงินเดือนออกอะ ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมเพื่อนแมทธิวก็อย่างนั้นด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วเนาะเงินพันพันสองร้อยโครนเนาะอืม
อืม อืม
อร่อยดี อร่อย
ไม่ใช่ว่าน้ำส้มด้วย
Bro, ska du ha din... Jag ska... Va? Ja.
กินมะเขือเทศหน่อยนะ
Jag gör det, kolla. Mm. Vi, vi smakar det samtidigt, bro.
ไม่ต้อง
Vi kolla.
แค่ทอนกุ้ง อืม อืม
Mm.
ใช่ไปเลย
ปลาหมึกครับ
ใช่ ปลาหมึกอร่อยมั้ง
อืม
ปลาหมึกอร่อย
มันต้องได้ปลาหมึก สด
Men ikke sånn du ser sånn oi, sånn med sånn lang arm og sånn.
ๆมัน
Ja, nei, nei. Som har sånn hull, mamma.
อืม
Det er no, no, no.
เล็กมันเป็นธรรมชาติลูก not to
ไม่ต้องกลัวทุกอย่างนะหยอง
อืม
มันไม่ได้เรียกว่ากลัว
กลัวครับ
มันเรียกว่า
ไม่กิน
ไม่อยากกิน เวลาเห็นมันตัวเป็นๆใช่ไหม ตัวที่ยังไม่ตายใช่ไหม
อืมเขาก็กลัวแม่แม่เขาก็กลัว
มันเป็นธรรมชาติ
Ikke for meg, men.
ไม่ต้องกลัว น้องจะสอนพี่อีกแล้วทุกคนไม่ต้องกลัวทุกอย่างหยอง มันเป็นธรรมชาติ
อืม
Natur
Ocean
อืม
water.
กลัวทุกอย่าง
Alltså det var så gott, mamma.
อืมอร่อยจริง
Jag kommer fortfarande äta något på kvällen tror jag.
Jag ska spisa Marabou.
Mm.
ช็อกโกแลตถั่วอืม Schweiznöt.
อเล็กเป็นคนเลือกนะ
Ska ta den.
Jo. ทุกคน อาทิตย์นี้ตอนเช้าผมขี้คร้านทำอาหารเช้า
Mm.
ก็ผมกินอาหารเช้าของน้อง
ข้าวอ่ะไม่กินเลย
Kan de sluta ta mina cornflakes?
Men du äter ju gröt.
แล้วทำไมไม่กินเกลืออ่ะ
Har inte ätit det?
Mm. Jag killar den.
Okej, du får inte mina cornflakes.
De är jättegoda.
Jag behöver dem.
Till.
แล้วไปไอ้กินของน้องแล้วของน้องอ่ะเขากินทุกวันทุกวัน
Han har en hel full, mamma.
Varför köpte inte du någon cornflakes? Han ringer mig för att köpa min cornflakes.
För att jag hade redan min frukost.
Vad är din frukost?
ขนมปังกับไข่
Tror du att du kommer orka laga det sex fyrtiofem?
Nej, jag inte orkar det, så därför tar jag dina flingor.
Dum idé. Jag har två plan. Om jag orkar laga kvar, men jag kan ta hem.
อืม
เขา
อืม
ทำไมทำไมขี้ข้านใช่ไหม
อืม
แต่ว่าไม่ก็คิดสองหัว
อืม
อืม ว่า
ต้องมีคอนเฟลกด้วยแล้วก็
ว่า อืม ถ้าขี้ข้าน
อืม
เหมือนทุกวันนะครับ
อืม <laughs> ขี้ขาดมันทุกวัน
อืม ก็กินคอนเฟลกได้
ให้คอนเฟลกแล้วมึงไม่ต้อง <laughs> ใช่มึงขี้มึงขี้เกียจทุกวันอ่ะ
มันง่ายมากคอนเฟลก
ก็ใช่ไงแต่ว่าเราซื้อข้าวโอ๊ตมาแล้วอ่ะก็กินด้วยสิ
Ja.
เขาเอาต้องตัดต้องเอาครึ่งเราก็ต้องอักใส่ไมโครเวฟสองนาที
ไม่ต้องก็ได้กินเย็นๆอย่างนั้นก็ได้
Ja,
ไม่ได
det finns ju.
้ มันหนาวข้างนอก
แค่นั้นน่ะเหรอแค่ใส่ไมโครเวฟเนี่ยนะก็ขี้เกียจเหรอ
อืม
Hur är man så lat att laga frukost?
กินเย็นไม่ได้มันหนาวข้างนอก มันหนาวข้างใน แล้วก็กินอาหารหนาวไอเย็น
ถ้างั้นแม่ก็คิดว่าแมทธิวขี้เกียจทุกวันแหละแต่ว่าตอนนี้กินคอนเฟลกทุกวันเลยอ่ะ
เขาก็ซื้อคอนเฟลกไปเลย
อืม
ไม่ต้องคิดสองหัวคิดหนึ่งหัวก็ได้
คิดหนึ่งหัวเหรอไม่ต้องกินสองหัวเอาเผื่อเบื่อคอนเฟลกไงก็กินข้าวโอ๊ต
ไม่เบื่อ
เบื่อไม่ได้เพราะว่ามันอร่อยเดี๋ยวdet är bara น้ำตาลมา
เอา
มันมีแต่น้ำตาล
น้ำตาล
Vad fan måste snacka om min frukost?
Det är också min frukost. ว่าผมขี้คร้านทุกคนเพราะว่า ถ้าผมจะทำขนมปังไข่ผมต้องเอาหม้อออกแล้วก็ต้องแบบตู้เย็นแล้วก็ต้องเอาเนยออกแล้วก็ต้องหั่นเนยแล้วก็ต้องใส่แล้วก็ต้องรอให้เนยละลายแล้วก็ต้องเอาถ้วยแล้วก็ต้องเอาไข่แล้วก็ต้องตีไข่แล้วก็ต้องใส่ไข่แล้วก็ต้องใส่พริกไทยดำแล้วก็ต้องใส่ขนมปังก็ใส่แบบนี้
นั่นไง โอเค เอาคิดมุดสัต
ครึ่งเช้าหมดเวลา
ต้องบอกทุกคนว่า
มุดสัต Var med meg og lage hver dag, stå her halv time, for du skal ha en tallerken mat.
อันนี้คือคิดครึ่งหัวทุกคน
คิดขึ้นหัว
Nej.
ว่าตอนเขาอยู่ในห้างใช่ไหมในห้าง
อืม
ชื่อห้างใช่ไหม
อืม
ร้านซูเปอร์
อืม
ร้านอาหาร
ร้านอ๋อใช่ร้านอาหารร้านซูเปอร์
ร้านอาหาร
ไม่ใช่ร้านอาหารครับเขาเรียกร้านซูเปอร์
ร้าน
ร้านซูเปอร์
ซูเปอร์ซูเปอร์
เขาก็อยู่นู่นแล้วก็เขาคิดว่าเออคิดใช่ไหมพอไม่ขี้ข้าน
อืม
ทำอันนี้ทำอันนี้
Ja. Ja.
แล้วก็ตอนขี้ข้านทำยังไงไม่มี plan อะไรครับ
อืมไม่มี plan อะไรแล้วมาเอาของน้อง
Sharing is caring.
คืออเล็กอ่ะเขาไปซื้อกับข้าวกับแม่ใช่ไหมทุกคนพูดไปก็ยาวยาวเลยเนาะ
อืม
แล้วก็เขาบอกเอาเอ่อขนมปังเพราะว่าเขาจะทำไข่คั่วใช่ไหมเออกินมื้อเช้าไงพอซื้อขนมปังมาไข่ก็มีขี้เกียจแล้วทีนี้ตัวเองก็ไม่มีเอ็กซ์ตร้าอาหารเช้าก็มาเอาของน้องเห็นไหมล่ะอืมมันเป็นยังไงล่ะทีเนี้ยน้องก็บ่นเอาอาหารเช้าของเขาอืม
Och sen fan är aldrig delen jag
อิ่มไหมอ่ะ
อิ่มครับ ได้หอยแมงภู่สี่
จริง ได้หอยแมงภู่สี่ได้กี่ตัว
Fyra.
ได้สี่ตัวอืมแม่ได้สาม
Fordi หนึ่งมันหล่น
หนึ่งมันหล่นหลุดอืม
หลุด ไอ้ทำกินหลุดมา
ที่แม่ทิวทักนั่นแหละที่เห็นแต่
เดี๋ยว Ja, men det där.
ที่ที่เห็นแต่เปลือกอ่ะ
Jag fick den. Ja. Jag fick den. Eh, To.
มันมีสองตัวอืมเนี่ยทุกคนก็ฝากคลิปไปซ้ำนี้จ้าทุกคนจ้าอิ่มแล้วอร่อยไหม
Ja. อร่อยมาก
โอเคบ๊ายบายทุกคนจ้า
บ๊ายบาย
Bye.